สวัสดีครับนี่ผมก็จะมาไป น้ำตกนะฮะ น้ำตกนี่ก็ มาครั้งแรกด้วยครับ ก็เป็นน้ำตก ตาดหมอกนะครับ แล้วก็ เราต้องเดินไปอีก200 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่น้ำตกตาดหมอกนะครับแล้วก็เข้าสู่น้ำตกกันแล้วนะครับ น้ำตกที่นี่ดูดีมากครับ มีเสียงธรรมชาติและแอ่งน้ำทั้งหลายนะฮะ